ผู้ชายมาเชียร์แต่วัน
มันนี่มาก
โบเวลาพูดมองกลางนะลูกมองกลาง
เรามีหูกระต่ายมาตอนนี้เนี่ยตอนโชว์อะ
อ๋อไม่มีครับพอดีเก็บไว้ที่บ้าน อะไรเนี่ยเริ่มแล้วเห
อะไร
อะไรอ่ะคืออะไร
รอ
อ่ะ
อ่ะมา
อุ้ยแพ้ไม่
แป๊ะ
มาเร็วมาเร็ว
ไม่ต้องถือระวังไว้งั้นเพราะว่าไม่มีกล้อง
อ่ะ โบด้านหน้ามานิดนึงลูกโอเคแล้วมองตรงกลางนะ
อ่ะคุณโบเป็นไงคะในฐานะนักร้อง ยังไงดีวะ
มันชินแล้วใช่ไหมกับคำนี้
มาอ่ะเดี๋ยวเรารวบให้ก็สำหรับวันนี้นะคะ เรามาเปิดค่าย BEC Music นะคะ
อ่า
ก็เป็นครั้งแรกที่จะได้มาฟังเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของโบด้วย แล้วก็ได้มาเจอกับนักแสดงและศิลปินหน้าใหม่ที่แบบว่าเป็นพูดอะไรอ่ะ
เออ
นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวจะได้เจอกับน้องๆนะคะ ไม่ได้มีแค่โบค่ะ มีน้องๆเกิร์ลกรุ๊ปด้วย แล้วก็ น้องสมิธเนาะแล้วก็พี่อแมนด้าริวเก๋ไก่ค่ะ แล้วก็อีกหลายคนเลย
ทำไมเพลงใหม่เรามาเพลงเศร้าเศร้าเลยอะ
อย่างเรา
เพลงใหม่เป็นเพลงเศร้าเพราะว่าจริงๆมันอย่างที่เคยบอกมันไล่ระดับแปลกๆคือปกติต้องเศร้าจีบแล้วก็ค่อยมีแฟนใช่ไหมอันนี้เราจีบเสร็จเอ้ยเรามีแฟนเสร็จปั๊บจีบแล้วก็ค่อยเศร้า
อ่า เออ มันเหมือนยังไงเราเรียงลำดับชีวิตเรางง
คือมันจะเป็นแบบ เอาตอนแรกเรายัง happy อยู่สักพักแบบเราโสดใช่ไหม
ๆเออ
พอเราโสดเราก็ต้องแบบแนะนำว่าฉันโสดนะ
เออ
พอโสดสักพักไม่มีคนมาจีบก็เศร้าละ
เออเอ้า
เป็นอย่างนั้น
แล้วเรามาร้องเพลงคนเศร้ามันจะอินเหรอในเมื่อชีวิตเรามันไม่ได้เศร้าไง
คนเราเนี่ยเขาเป็นเศร้าเลย
จะตัดไหม
ยังไง
คนเรานะคะ ชีวิตมันต้องเคยมีอกหัก
เออ
หักหลังกันมาก่อน
อืม
ไม่เพราะว่าที่ผ่านมาเพลงเราค่อนข้างที่จะทำตรงกับชีวิตของเรา
เป็นดราม่า
เออ
แต่อันนี้มาอยู่เศร้าแล้วมันต้องขุดยังไงอ่ะเพราะว่าไม่มีมุมไหนเศร้าเลย
จริงๆมันก็เป็นเรื่องราวที่ไม่ได้ใกล้ไม่ได้ไกลตัวค่ะเป็นการทำ
อ่า
research มาแล้วว่าคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยลบรูปแฟนเก่า จากโทรศัพท์มือถือ
อืม
ซ่อนเหรอ
นี่
ซ่อน
ไหนใครไม่ลบบ้างยกมือดิ
โฟลเดอร์ โฟลเดอร์ที่ปลอดภัยเหรอ
ไม่บางทีมันมีเพราะว่าจริงๆอ่ะโบอ่ะถามคนในกองเขาบอกก็ไม่ลบเพราะว่าเก็บไว้เป็นความทรงจำอะไรเงี้ย
อ่า เออ
ว้า
แต่โบก็บอกว่าแต่ความทรงจำมันอยู่ในสมองค่ะ
อ่า
ไม่ได้อยู่ในรูปภาพนะคะ
เราอินนะมันมาเจอส่วนตัวหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่แต่ก็เคยมีที่ผ่านมาก็มีแบบว่าเขาก็ไม่ได้ลบรูปอะไรเงี้ยแต่เราเข้าใจนะว่าทำไมถึงไม่ลบเพราะว่ามันคือความทรงจำดีๆของคนที่เคยรักกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า
เป็นเรา
จ๋า
เป็นเราเราลบไหม
หนูลบหนูเคลียร์ 100% พอรู้สึกว่าค่ะ
เปลี่ยนเครื่องเลย เปลี่ยนเครื่องเลย
เหยียบเลยกระทืบกระทืบไม่ใช่
อันนั้นใจร้ายไปใจร้ายไป
เปลี่ยนเครื่องไม่ได้เพราะว่าโทรศัพท์ที่ใช้อยู่ดีมาก
จะจบรายการฝากผลิตภัณฑ์แล้วเหรอ
อยู่ดีๆก็ขายของได้เหรอ
แล้วถ้าไม่ลบแล้วถ้าแฟนมันไปเจอมันจะ จึ้งไหม
ไม่เราหนูว่าแค่รู้สึกว่าการจะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนมันควรจะเริ่มต้นใหม่แบบขาวสะอาดจริงๆอ่ะ
อ่า
คือ เขาอุตส่าห์จะมารักเราแล้วอ่ะเราก็ควรจะรู้สึกว่าเรารักเขาคนเดียวนะอะไรเงี้ย
เออ
ประมาณนั้น
ไม่แล้วและ
คุณโบกลัวไหมว่า กลัวคนโยงไหมเพราะว่าเพลงทุกเพลงที่เราร้องคนก็โยงว่าเออร้องให้อเล็กนู่นนี่พอเพลงนี้มันเป็นธีมอย่างเงี้ยกลัวคนโยงไหม
มันก็คงมีโยงบ้างแหละค่ะ แต่ว่าพี่เล็กเขาเคลียร์100%
เออเราไปเช็คมาแล้วเหรอ
แต่มัน เช็คค่ะ
<laughs> เช็คด้วย
มันเช็คไม่ยากนะ โทรศัพท์มันจะมีเป็นรูปภาพใช่ไหมคะ แล้วกดขึ้นไปบนสุดอ่ะ มันก็จะ
หรอ
อันนี้คือทำจริงๆ
ทำอยู่แล้ว
เขามี เขามีกี่เครื่อง
เขามีเครื่องเดียว
อ๋อแสดงว่าเรา
เบา
ที่เรารู้มีเครื่องเดียวที่เรารู้จ้ะ
ที่เรารู้
อันนี้ก็น่าคิด
จริงๆโบรู้สึกไงถ้ามันต้องเกิดเหตุการณ์หรือว่ามีการซ่อนรูปไงด้วยความที่เราเป็นคนที่
ที่จะเสี่ยม
หึงอย่างเงี้ยมันจะขึ้นมา
หนูว่าหนูจริงๆ หนูไม่ใช่คนขี้หึง อันนั้นน่ะเป็นแค่การแสดง
กิ มมิคเหรอ
เป็นแค่คอนเทนต์ว่าแบบกินอาหารแล้วหึง มันไม่ตลกอ่ะ หนูอ่ะแค่นั้นแหละ แต่ว่าถ้าหึงเรื่องแบบผู้หญิงเงี้ยไม่ค่อยเท่าไหร่อะค่ะ ถ้าตัวฝ่ายผู้ชายเองเขาทำให้เรามั่นใจและไว้ใจก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายแล้วความจริงอ่ะมันก็เปิดค่ะ ถ้ามันถึงเวลาของมันเวรกรรมมันมีจริง
แสดงว่าที่ผ่านมาพี่เล็ก
มันต้องจบอย่างนี้เลย
เรามี
เขาพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเขาไม่เคยมีอะไรประวัติด่างพร้อยเลย
อันนี้ไม่รู้ค่ะ เพราะว่าบางทีเจอแล้วข้ามๆไป
แสดงว่าเรามีรหัสมือถือแบบเข้ามือถือเขาได้ไหม
ไม่มีค่ะไม่มี
อ๋อ
แต่
ของใครของมัน
ยืนยันว่าพี่เล็กไม่ได้เหมือน
ถ้าเขามีเราก็ค่อยเปิดตัว
แต่พี่เล็กเขาขนานนามตัวเองแล้วนะว่าเขาเป็น อะไรนะ อ่ะสามีแห่งชาติ
ชั่วเหรอ
เออ
ก็ด้วยบทอะ ด้วยบทถ้าใครได้ดูละครเรื่องอะไรนะคะ
เอาลง
ลมเล่นไฟ
นั่นแหละ ถ้าใครได้ดูเรื่องลมเล่นไฟอ่ะก็จะทราบว่าทำไมถึงมีคำว่าสามีแห่งชาติชั่วขึ้นมา
ชาติ
ก็ชั่วจริงในเรื่องอ่ะ
ซึ่งเราก็แบบว่า confirm
เกลียดเขามาเกลียดเขามาดูแล้วเกลียดมาเกลียดดินมา
เรา confirm เลยว่า ชั่วจริงแต่ว่า เราไม่เกลียดอเล็กหรอกอเล็กน่ารัก
เราแยกได้เราแยกได้ใช่ไหม
ใช่แยกได้
เราถามว่าตอนเล่นไปดึง inner มาจากไหนทำไมถึงเล่นได้แบบออกมาขนาดนั้น
หนูว่าด้วยบทอะค่ะที่จากที่ ช่วงที่พี่เขาถ่ายทำอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าบทมันค่อนข้างเขียนเป็นตัวละครให้ชัดเจนเข้าใจง่าย แล้วก็ไม่ต้องแบบคิดเยอะหรือว่าตีความเยอะไปมากกว่านั้นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันก็เลยไม่ยากต่อการแสดง
อ่า
อย่างฉาก love scene เรารู้สึกยังไงบ้างฉาก love scene กับอแมนด้าดูไหมดูอะไรนะ
เสี่ยว ดู
เสีย
เสียวอะไรอ่ะเสียวอะไร
อะไร
เสียว
เราดูไหมเราดู
เสียว
พูดได้เหรอคะ
ไหม
เสียวจริงแบบ
เธอพูดมาขนาดนี้แล้วอ่ะ
เล
เรามีคอมเมนต์อะไรไหมจากกระฉากนั้นดูไหม
เราไม่มีพูดแต่ก็แค่บอกว่ารอดู โลกหมุนรอบเธอละกัน
เออ
อ่า เราจะเอาคืนเหรอ
ไม่ได้เอาคืนมันเป็นเรื่องของฝีมือการแสดง
เออ
แล้วหมุนรอบเธอจะเขาจะเสียวไหม
เขาจะ
เสียว เสียวจริง
การันตี
การันตีเลยว่าเสียว
เออ
ก็แสดงว่าดูเดือดเหมือนกันไม่แพ้
ให้เขาดูได้ไหมให้เขาดูได้ไหม
ให้เขาดูได้ไหมสำหรับฉากที่จะต้องเล่น
หนูให้ดูอยู่แล้วเขาจะรู้หรือเปล่าอันนี้ก็
กลัวไหมว่ามันแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นปัญหากลัวไหมว่าแบบฉาก love scene ต่างๆที่เราเล่นไปมันจะเป็นปัญหา
มันถ้ามันอยู่ใน ระบบของการทำงานอ่ะหนูไม่มีปัญหาแน่นอนแต่ถ้าคัดแล้วไม่ยอมคัดอันนั้นเป็นปัญหาของเรา
อ๋อ
ใช่
จะอีกสักโบ๊ะไหมครับ
อ๋อถ้าสมมุติว่า คัดแล้วยัง love scene กันต่อก็มีโบะค่ะ
แต่พี่เล็กไม่ใช่คนอย่างนั้น
ใช่ใช่ไหม
เนาะ
ใช่พี่เล็กหรือเปล่า
เออ
ไม่รู้เพราะเราไม่ได้อยู่ในตรงนั้นแต่เขาว่าไม่น่าเป็นหรอก
เออ
ใช่ไหม
เออ
ใช่การันตี
ใช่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  นั่นแหละเขาไม่เป็นหลังนั้นหรอก
อีกเรื่องนึงเรื่องเราเป็นนางเอกโกอินเตอร์ไปแล้วตอนนี้ก็คือว่า
จริงเหรอ
อีก10ประเทศอนงไปอีก 10
อ๋ออ๋อ
อันนี้แป๊บนึง
ประเทศ
อ๋อ
แป๊บนึงย้ายค่ายแล้วเหรอ
ย้ายค่ายแล้วไปอนง10
โอ้
โป๊ะ
ประเทศแล้วอ่ะกำลังจะไปอีก 10 ประเทศ
กูก็รีบจัง
ตัดมาที่เรื่องของภาพยนตร์นะคะตอนนี้
เอออยากใช่
อนงตอนนี้ก็เริ่มไปฉายที่ต่างประเทศแล้วค่ะประเทศเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยค่ะพี่ๆน้องๆทุกคนก็จะได้ฟังเราในหลายๆภาษามากขึ้น
อืม แล้วอย่างนี้โบต้องเดินสายไปโปรโมทแต่ละประเทศด้วยไหม
อันนี้ยังไม่แน่ใจค่ะเพราะว่าคิวโบก็โอ้ยากอยู่ใช่เพราะคิวละครที่ไทยนี่
อืม
ดูดีปะ คิวละครที่ไทยก็ยังค่อนข้างเยอะอยู่
เราปลื้มมาที่มันแบบว่าเราปลื้มมาแบบเป็นนางเอก AEC แบบทั่ว10ประเทศแล้วไง
ดีใจค่ะที่หลายๆคนที่แบบคนต่างประเทศจะได้แบบเห็นความน่ารักของอนงด้วยอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอยากให้ความน่ารักเนี้ย ทั่วถึงทุกๆประเทศอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่เตรียมเต้นแล้วนะ
เต็มเต้นแหละใช่ป่ะ
เตรียมเต้นแล้วใช่ไหม
ใช่แต่เขาอาจจะเต้น วัดประหลาดกันใช่ไหมแต่โบไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวกับเขานะว่าเขาจะเต้นกันเพราะเขาคุยกับพี่ตีสองคน
เออ เออ
อ่ะ
ส่วนโบอ่ะแฟนคลับอ่ะ <laughs> หนูไม่รู้ไงนั้นอ่ะ ส่วนแฟนคลับอ่ะเขา request มาแล้วว่าถ้าสมมติว่าโบ
600 ล้าน
ครบ 100 ล้านแล้วอ่ะขอเพลง Hit Me Up ได้ไหม
อ่าเวอร์ชันผู้ชายด้วยนะ มันมีสองเวอร์ชันผู้หญิง
โหมันจะไปเด้าพื้นอย่างนั้นก็ไม่ได้ไง ไม่ได้
ซ้อมยังเนี่ย
เธอทำได้โบเธอ twerk มาแล้วไง twerk มา
เออ
มันมีเวอร์ชันผู้หญิงอยู่
แล้ว
เดี๋ยวทำเวอร์ชันผู้หญิงก็ได้
ฉัน
โหโห
คือเต้นแน่
ต้องสอนอะไร200
ก็ต้อง
เต้นแน่
ล้าน
เต้นให้เขาเพราะว่าเขาก็อยากเพราะว่าจริงๆตัวแฟนคลับเองก็งดน้ำตาล
อ่า
อ๋อ
งดน้ำตาลบนเลยงดน้ำตาลเลย เอาเดือนหนึ่งมั้งคะ
หรอ
เก่งมากเรื่องงดน้ำตาลอ่ะ
อันนี้ก็จะรอดูแล้วว่าจะได้ Hit Me Up ไหม
ต้องรอดูค่ะ
อ่างั้นฝากแฟนๆชมอนงตาม
ได้ค่ะ
เร็วๆหน่อยเป็นภาษาพม่าก็ได้หรือเวียดนามอ๋อยอกยอก
ฝากแฟนๆ ภาษาทั้งหมด10 ภาษา
โห
อะไรก็ได้อ่ะฝากโลด
ฝากภาษาไทยแล้วกันนะคะ ฝากทุกคนนะคะ ทุกๆคนเลยค่ะ ไปบอกต่อด้วยว่าภาพยนตร์อนงเนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่ดูสบายๆ แล้วก็มาเอ็นดูกับความน่ารักของพระเอกนางเอกกันนะคะ และไม่ใช่แค่นั้นค่ะ ตัวทางพี่แจ๊คกับพี่ฝนเองก็น่ารักมาก และทำไทย ปึ้งมากค่ะคุณผู้ชม ฝากด้วยค่ะอนงหนงนงค่ะ
โบจะเต้นนี่คือจะเต้นนี่มันเท่าไหร่นะจะเอากี่ร้อยล้าน
เขาบอกให้ได้100 ล้าน
100 ล้านไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ใช่เหรอ
ยังไม่แตะ100 ล้านเหรอ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไม่ได้แตะ
อีกล้านหนึ่งอ๋อยอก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 บอกเขาย้ำหน่อยอ่ะกล้องพี่ลูกหนึ่ง
อ๋อมันมุ่งสู่ใช่ไหม
เอาไหนคนที่หนึ่งแพ้ก่อนแพ้ให้พี่ก่อนทีหนึ่ง
โบก็มีนะ กล้องนี้แต่จานแต่ไม่ต้องแค่นะ
อาโบขอสวยๆชุดนี้สวยๆเออ
โบกล้องนี้ด้วยนะโบกล้องนี้โบกล้องนี้ เดี๋ยวค่อยมาทางนี้นะทางนู้นไปก่อน
ได้เดี๋ยวฝั่งนู้นเล่นเสร็จก่อน
เอาหัวใจพี่หน่อยเออ
อ่ะลองซ้อม
ชนะเลิศผู้ชายมาเฝ้า
อาบอจ๋าฝั่งนี้มาฝั่งนี้
เออ นอกนี้มาเร็วเร็วแสง
แสงสวย
เริ่มมาก่อนโอเค
100 ล้าน
น่ารักมากเต้นมากที่ เธอก็ให้อเล็กเต้นเวอร์ชันผู้หญิง
บอบอบอ
แล้ว
บอฝั่งนี้ข้างนี้บอจ๋าสาว
อ่ะมองพี่ด้วยมองพี่ด้วย ขอดอกไม้ทางนี้ด้วย น่ารัก สวยจริงเป็นปลัง มันเปล่งมันปลังอ่ะ
โบ
เอาอะไรมาอ้วน
โบโบโบขยับมาตรงกลาง insert ให้เขาหน่อย
เริ่มงานนะครับตอน4 โมงเย็นนะครับ จองงานนะครับจาก ไลฟ์ภาพบรรยากาศหน้างานที่คุณ ผมซัพพอร์ตโลโก้แท็กซี่กลับไปวิ่งนะครับวันนี้เพลงก็จะเปิดไป
ถ้าสมมติหนัง100 ล้านไหนที่พี่อัพท่าหนึ่งแอปหนึ่งเสร็จยัง
อีนี่ก็มา tie-in สินค้า
อุ้ยลง TikTok ดูยอดดีมากเลยอะ TikTok ดูอะ ถ้าสมมติ100 ล้านแล้วที่พี่อัพหนึ่งท่อน
ลิขสิทธิ์นะ
เออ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 
แป๊บนึงเป็นนางเอก
โบทางนี้ลูก
โปรดภูมิใจยัง
ขอบคุณพี่ๆคือนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ชุดนี้ชุดโชว์เหรอ แล้วจะผมชุดนี้เลยเหรอ